พวกแกเป็นไรอ่ะ แล้วทำไมลินไม่มา มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นตอนที่ฉันไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
น้ำอ่ะหมดแล้วไหม
อุ้ย พอแล้ว
พวกแกสองคนน่ะปิดฉันไม่ได้หรอกเล่ามาเดี๋ยวนี้ พวกแกทะเลาะกับลินเรื่องฉันกับวายุเหรอ
เพราะฉันเองแหละที่ทำให้ลินมันรู้ว่าแกไปปลายคุณวายุอ่ะ ดาวขอโทษนะ
พวกแกไม่ผิดหรอก ฉันน่ะผิดเอง ที่เลือกจะไม่บอกให้ลินมันรู้อ่ะ มันคงไม่ได้โกรธแค่พวกแกหรอก มันคงโกรธฉันด้วยอ่ะ
ค่ะคุณครู ฮะ ลูกตกบันได ค่ะเดี๋ยวจะรีบไปโรงพยาบาลเลยค่ะ ดาว
ลิน
ดาว
ไม่เป็นไรนะ
คุณหมอเย็บแผลให้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องปลอดภัยดีแล้วค่ะ แต่ว่าคุณแม่ก็อย่าลืมพาน้องมาล้างแผลที่โรงพยาบาลทุกวันด้วยนะคะ
ค่ะแล้วลูกดิฉันจะเสียโฉมไหมคะ
ไม่หรอกค่ะคุณแม่ ลูกชายของคุณแม่ยังหล่ออยู่เหมือนเดิมนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ยินดีค่ะ
แล้วนี่พวกแกสองคนมากับดาวได้ไงอะ
พวกเราอยู่ด้วยกันอะ
อ๋อ
ฉันรู้เรื่องแล้วนะ
แล้ว พวกแกสองคนไม่โกรธฉันหรอ
โกรธสิ
ใช่โกรธมาก
แต่เราเป็นเพื่อนกันนะเว้ย ฉันจะโกรธแกได้นานสักแค่ไหนกันเชียววะ
ถูก แกลองคิดนะถ้าเกิดขาดแกไปสักคนเนี่ยแก๊งเรามันจะเงียบเป็นป่าช้าขนาดไหนพวกเราคงคิดถึงเสียงบ่นอันน่ารำคาญของแก
ฉันรักพวกแกนะ ฉันก็รักแก
อืม
BugabooInter